มากินข้าวกัน แอนโทเนียโพซิล พูดตลอดเลยบอกว่ายังไม่มีใครที่แอนจะมอบมงให้ได้ ก็แอนวางมาตรฐานจะสูงเลยแอนโทเนีย เนี่ยคุยกับกระเพรา ต้มยำไก่ ไปดอกกระเจี๊ยบอันนี้ข้าวที่สั่งพี่แขกมาตั้ง10 วันละ แช่ตู้เย็นไว้ กินไม่ค่อยดีละ ข้าวกินไม่ค่อยดีละ ต้มยำไก่ ของร้านยุ้งเจ็ดไง วันนั้นแม่ไปกินแค่คำเดียวเอง ถ่ายสองที่ไง เมื่อเช้าไป ร้านข้าวแกงครัวนางงามใช่ไหมของบุ๋มปนัดดา กินไปเยอะเหรอ พอมาร้านยุงเจ็บไปต้มจานนี้ กินไม่ลง ทำอร่อยนะร้านเขา คืออร่อยทุกอย่างเลย ชูชัยเก่งมากชูชัยเจ้าแม่เพชรหมื่นล้าน นางไปติดต่อร้านที่แบบอร่อยที่สุด ร้านยุ้งเจ็ดเนี่ยคุณตาปัญญานิรันดร์กุลเนี่ยเจ้าของเวิร์กพอยต์ไปกิน จาพนมก็ไปกินมอสปฏิภาณก็ไปกินเจเจตลินก็ไปกิน ท่านอ้นก็ไปท่านอ้น ทุกวันนี้ยังสั่งอาหารจากร้านยุงเจ็ดเนี่ยไปกินเลย บ้านท่านอ้นอยู่ใกล้ๆร้านอาหารยุงเจ็ด มันก็แซ่บแบบต้มยำไก่ แอนโทเนียโพซิล แบบว่านางพูดหลายครั้งแล้วแอนโทเนีย บอกว่าเบื่อ กรรมการที่นั่งอยู่ในนี้ก็เบื่อ แบบนางงามไม่มี energy ไง อันโตเนียโพซึ่งแม่งดุ ดุขึ้นมา แต่ว่าคนจะต้องแบบเสียใจนะ เศรษฐามันเหี้ยไง คือแต่จะขายนายกอ่ะคือแต่จะขายบ้านขายคอนโดที่มันสร้าง แต่ไม่คิดจะหาอาชีพให้คนไทย จะแก้กฎหมายขายชาติให้ต่างชาติเช่าได้99 ปีดูมันเหี้ยขนาดไหน คนไทยอีกตั้ง50 ล้านคนไม่มีบ้านอยู่นะต้องเช่าเขาอะ มันไม่แก้ปัญหาตรงนี้ ปัญหาของคนไทยมันไม่แก้มันสนใจแต่จะไปทำให้ต่างชาติได้ประโยชน์เหี้ยนี่มันเหี้ยจริงๆ ทหารออกมาปฏิวัติเลย สมบัติของชาติ แก้กฎหมาย ถ้าสมมติว่าต่างชาติ มันซื้อที่ไอ้จังหวัดที่เมืองรองสมมุตินะ เราเวนซื้อทั้งจังหวัดเลยแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ให้คนไทยเข้าเลยเป็นประเทศของมัน เราจะไปทำอะไรได้เพราะมันเป็นเจ้าของที่อ่ะ มันเหี้ยเศรษฐาเห็นเข้ามาเพื่อธุรกิจของมันอย่างเดียว แต่ถ้าหากว่าทหารยังเฉยนะ ก็ให้มันยกประเทศนี้ให้เขาไปเลย มันเหี้ย จะแก้สัญญาเช่าไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เขาให้เช่า90 ปีอันนี้มันเหี้ย ไอ้เฮียนี่ให้เช่า99 ปี คนเรามันมีอายุถึง99 ปีหรือเปล่ามันเฮี้ยมาก มันเฮี้ยมากรู้ป่ะ ขายชาติ แทนที่จะช่วยพวกเราให้พวกเรามีบ้านอยู่ สั่งธนาคารงดเก็บดอกเบี้ย ธนาคารแม่งรวยกำไรตั้งหลายแสนล้าน มึงทำอะไรเพื่อคนไทยบ้างไอ้เศรษฐา แก้กฎหมายให้ต่างชาติเช่า99 ปีมันไม่ได้ทำให้คนไทยได้ประโยชน์ มึงไปทำให้เจ้าสัวได้ประโยชน์ ประเทศไทยเนี่ย เจ้าสัว มีที่ดิน ทั้งประเทศอ่ะ 70% 30% อ่ะเหลือให้ประชาชนอีก70 ล้านคน มึงทำเพื่อใครไอ้สัตว์ มึงทำเพื่อเจ้าสัวทุกอย่าง มึงมาแหกตาด้วยไอ้เศรษฐา ว่า ตามตลาดตอนนี้ขายของกันไม่ได้เลย คนไทยน่าสงสารมาก ไอ้สัตว์ มึงต้องออกมาตรการกีดกันทางการค้าด้วยไอ้สัตว์ ไม่ให้คนพวกนี้ มาแย่งคนไทยทำมาหากิน เหี้ยมากๆไอ้สัตว์ มาดูส้มกันอันนี้เป็นส้มมาจากออสเตรเลียนะ แกะกินได้หรือเปล่าหรือว่าเราต้องใช้เนี่ยยังเย็นๆอยู่เลยอ่ะ มาจากออสเตรเลีย เนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวแกะดูซิว่ากินได้หรือเปล่า มีคนมาให้ บัสซ่าบอกว่า จะให้อันนั้นแม่นะ อะไรอ่ะ ข้าวโพดอ่ะ หายหัวไปเลยบอสซ่า โลกออนไลน์ทำไมเป็นอย่างนี้วะ บอกว่าแม่จะส่งข้าวโพดมาให้แม่100 ฝัก จนป่านนี้กูยังไม่ได้รับเลยอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตกลงมันส่งมาแล้วหรือยัง นี่ ส้มนี้มาจากออสเตรเลียคุณผู้ชม ประยง มากินเลยกุจักรพันธ์ นะ อาปากอาปากอาปาก อร่อย หวานดี มาจากออสเตรเลียนะส้มเนี่ย ส้มนอก เศรษฐามันเฮี้ย ทักษิณก็เฮี้ย พวกเราใช้น้ำมันแพงเพราะอะไร 2544 ไปยก เอาปตท.เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วพวกมันก็ซื้อไปหมด ทำให้ตอนนี้น้ำมันแพงมาก พวกเราต้องใช้น้ำมันแพงไง พอยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกเอาอีก ยก เซ็นสัญญาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้สหรัฐจนเดี๋ยวนี้สหรัฐเนี่ย ทำไฟฟ้ามาขายให้การไฟฟ้า <coughs> จนรวย อันดับหนึ่งเหมือนกันหลายปีละ50,000 กว่าล้าน ทำให้พวกเราต้องใช้ไฟแพง ตอนไหนทักษิณเป็นนายกก็ไปเซ็นยศเกาะกูดให้เขมร ให้ฮุนเซน ไอ้เศรษฐาตอนนี้ประชาชนเขาลำบากเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะมึงคิดจะแก้ไขปัญหาเลยปะ มึงมาดูแม่ค้าตามตลาดนัดเจ๊งกันหมด สายป่านไม่ยาวต้องปิดตัวเอง ร้านอาหารทำไมโรบินฮูดต้องปิดตัวเองเพราะอะไรรู้ป่ะ ทั้งที่โรบินฮูดเป็นของ SCB นะ แอปอ่ะมันขาดทุนตั้ง 2,000 ล้าน ขาดทุนตั้ง 2,000 ล้านจะปิดตัวเองเลย เพราะเดี๋ยวนี้คนมัน สั่งของออนไลน์มันมีค่าส่งเว้ย แต่กินยังไม่มีเลยจะไปจ่ายค่าส่ง คนก็แดกบะหมี่สำเร็จรูปอ่ะ เหมือนตะก้องอ่ะฉันซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือแบบสำเร็จรูปอ่ะ12 ห่อ 158ฉันกินไปห่อหนึ่งที่เคยกินให้ดูแล้วไม่อร่อยยกให้ตะก้องไปหมด ตะก้องมันปากไม่สูง มันกินแล้วมันอร่อย มันจะถ่ายไม่ดูมาแม่อร่อยมากเลย ที่แม่ให้มา11ห่อกินหมดละเหลือห่อเดียว แต่ก้องบอกอร่อยมากเลย ส้มนี้รสชาติดีมากเลยหวาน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 เปรี้ยวๆรสชาติดี มาจากออสเตรเลีย แม่ก็ประหยัดแม่ก็กินกับข้าวที่เหลือ จากที่เราไปถ่ายทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดู ก็ประหยัด เงินทองมันหายาก ยิ่งเราได้ครม.ชุดนี้ มันเหี้ยมันจะขายชาติ เร็วที่สุดจะขายชาติ เลือกสวก็ ไม่สุจริต ต้องเป็นโมฆะและเลือกตั้งใหม่เพราะว่ามันมีการจ้างคนมาลงคะแนนให้ตัวเอง300,000 ถึง 1 ล้าน คุณปู่วัย 81 ปีเครียดหนัก จนน้ำหนักลด หลังโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก22 ล้าน ยอมรับหมดหวังได้เงินคืน แม้เจ้าหน้าที่จับผู้ร่วมขบวนการได้แล้ว เผยเงินทั้งหมดถูกโอนไป80 บัญชีเหลือแค่บัญชีละ100 บาทโอ้โห มันไปหลอกคนแก่ไง ไปหลอกคนแก่และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้ <coughs> นิวัฒน์ธำรง อดีตรักษาการนายกในรัฐบาลยิ่งลักษณ์รายงานตัวเข้าเลือกสวระดับประเทศกลุ่ม 7จากจังหวัดสมุทรสงคราม มีแต่คนดังๆพวกนี้เข้า เขาถึงบอกว่ากกต.บอกไม่กล้าเลยเพราะว่าเป็นคนดังมีอำนาจทั้งนั้น ตาไปส่งหลาน ที่บางปะกง ขี่จักรยานยนต์ ซ้อนท้ายไปโรงเรียนแต่ไปไม่ถึง ถูกรถยนต์ปาเจโร่ชนเสียชีวิตไปด้วยกัน2 ศพ ดูเด็กกระเป๋านักเรียนยังติดหน้ารถเลย